ถ้าจะกลัวที่สุดในชีวิตอะ กลัวหนอน
สาวๆเยอะแล้วก็หนุ่มๆหล่อๆเพียบ
เฮ้ยพูดจริงๆป่ะ ใช่
ใน tvmunk อ่ะรู้จักใครมาก่อนบ้าง
อืม คัง
จีบแล้วบ้างไหมครั้งอ่ะ
อุ้ย
นี่อยู่คนเดียวเหรอวันนี้
อยู่คนเดียวใช่อิงไปภูเก็ตอืม
บ้านนี้อยู่กันกี่คน
อยู่สามคนมีไอซ์มีอิงแล้วก็แม่แต่ว่าแม่ก็ไปทำงานเหมือนกัน
อ่าเป็นเป็นแบบบ้านผู้หญิงผู้หญิง
ใช่จริงๆแล้วไอซ์ไม่ค่อยอยู่หลังนี้ไอซ์จะอยู่แค่วันหยุดถ้าวันไหนที่ไอซ์ทำงานอ่ะไอซ์ก็จะอยู่คอนโดที่ตลาดพลูมันใกล้กว่า
อืม อืม อืม
ถ้าไม่งั้นก็คือ one day with ไออะค่ะก็จะมีแค่ออกจากคอนโดขึ้น บี ที เอส เข้าออฟฟิศออกจากออฟฟิศกลับบ้านขึ้น บี ที เอส กลับคอนโดกินอะมีแค่เนี้ยวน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 ชีวิตกับกับดักมนุษย์เงินเดือน
เข้ามาแล้วแบบเห็นแบบอุปกรณ์ออกกำลังกาย
อืม
ของใครอ่ะ
คือของไอซ์อะที่ไอซ์ซื้ออะเสื่อโยคะแล้วก็มีดัมเบล ดัมเบลอัน
ดัมเบลดูแบบใหญ่มากดูผู้ชายมากอ่ะ
ไม่ไม่คืออันแรกที่ไอซ์ซื้ออะคือมีอันนี้
อ๋อ อ๋อ
<laughs> คืออันนี้คือรุ่นแรกแล้วก็มีอันนี้อันนึงที่เป็นรุ่นสองที่รู้สึกว่าเฮ้ยช่วงนั้นอะเริ่มแข็งแรงแล้วก็เลยซื้ออันใหญ่ขึ้นมาหน่อยละกันซื้อเยอะกว่านี้ไม่ได้เพราะว่าแบกไม่ไหว <laughs> มันหนักพอเริ่มหลังๆอะอิงอะก็อินกว่าในเรื่องของการออกกำลังกาย
เออ อืม อืม
ก็เลยเริ่มแบบอ่ะเริ่มอันใหญ่ที่แบบเป็น ankle อะที่แบบว่าใส่ใส่แบบเพิ่มน้ำหนักที่ข้อเท้าอะไรเงี้ย
อืม อ่าฮะ
เริ่มมีแบบ เป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ
อ๋อเปลี่ยนน้ำหนักได้
เปลี่ยนน้ำหนักได้เริ่มเยอะขึ้นหนักสุดก็คือ
เครื่องตากผ้า
คือ <laughs> ทุกคนก็จะแบบถ้าเกิดว่าอยากวิ่งอ่ะก็จะออกไปวิ่งรอบหมู่บ้านอันนี้ก็คือจะเป็นแบบว่าแม่ติดซีรีส์เกาหลีแม่ก็จะแบบเดินไปดูซีรีส์ไปเพลินๆอะไรเงี้ยอ่ะของแม่มันน่ากลัวพี่วัดพี่วัดว่ามันไม่น่ากลัวหรอ
อืม อ่า อืม
คือเมื่อก่อนอ่ะอันเนี้ยอยู่บ้านยายอ่าอยู่บ้านตายายที่สัมมากร
อืม
แล้วคือบ้านที่แบบว่ามืดมืดหน่อยอ่ะคือเข้าใจ feel ว่าบ้านที่อยู่มานานแบบสามสิบสี่สิบปีแล้วคือมันก็ค่อยๆโทรมใช่ไหมแล้วมันก็ไม่ได้มีคนที่แบบว่าจะปัดกวาดเช็ดถูให้มันอะไรมันบางมุมมันก็มีมุมที่มืดและไอเนี้ยมันไปอยู่ในมุมที่มันแบบน่ากลัว
อืม อืม
จำได้เลยว่ามีครั้งหนึ่งอ่ะเหมือนจะเดินออกมาทำอะไรสักอย่างไม่รู้นอกห้องแล้วไอเนี้ยมันจะอยู่มันจะอยู่หน้าข้างหน้าแล้วคือแสงที่มันสะท้อนจากจากถนนข้างนอกอ่ะไปเข้าอีลูกตามันอ่ะพอดีอ่ะแล้วมันแบบ
อืมอืม
มันมีมันมีความวิ้งออกมาเราเป็นเขาเราเป็นหน้ากวางอย่างเงี้ยเราก็แบบเจ็ดแปดขวบอ่ะก็คือหลอนแบบหลอนไปเลยอ่ะนึกนึกฉากในหนังที่เขาบอกว่ามันดึงออกมาใช่ไหมเออมันเราเราเราอย่างนั้นแล้วเราก็กลัว
แล้วนอกจากอันนี้แล้วกลัวอะไรอีกบ้างชีวิต
ถ้าจะกลัวที่สุดในชีวิตอ่ะ กลัวหนอน กลัวหนอนมาก ใช่ไหม พี่วัดทำไมกลัวทำไมกลัวหนอนทำไมพี่วัดกลัวหนอน
มันหยิ่ยอ่ะ
มันอย่างเงี้ย มันอย่างเงี้ยคือในหมู่บ้านนี้เลยจำได้ว่าเพิ่งย้ายมาใหม่ๆแล้วคือในหมู่บ้านเด็กเยอะก็จะมีแบบว่าช่วงเย็นออกมาปั่นจักรยานเล่นกันแล้วมันมีบ้านนึงที่เหมือนกับเขาปลูกต้น ต้นมะม่วงแล้วลูกมันอะหล่น คือมันเหมือนแบบมันสุกคาต้นจนมันเน่าแล้วมันก็ร่วงลงมาจากต้นแล้วคือหนอนนะขึ้น
อืม
คือหนอนมันไชเต็มไปหมดอะแล้วก็มีอีเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งอะไปเล่นแผลงๆก็คือไปหยิบมาแล้วก็แบบแล้วก็โยนขึ้นไปข้างบนฟ้าแล้วทุกคนก็คือแตกฮือไปกับคนละที่คนละทางอะแล้วเราอะเป็นคนที่กลัวหนอนที่สุด
อืมอืม
ก็เลยโชคดีในเรื่องนี้ที่สุดก็คืออีมะม่วงลูกนั้นก็คือหล่นใส่หลังกู กลัวแล้วกลัวอยู่แล้วเป็นทุนเดิมเจอเหตุการณ์ครั้งนี้เข้าไปก็คือ ไม่เอาเลยให้เลือกหนอนกับงูเลือกอยู่กับงูไม่เลือกอยู่กับหนอน จริงๆไม่ได้กลัว
It was at this moment that he knew he fucked up.
สู้เขาลูกฮะ มาสู้เขาลูก มาละก็กลัวนอนเหมือนพ่อเหรอ มาละ หนูกลัวนอน
ฝากรายการมาระไดอารี่ด้วยนะครับ ใครยังไม่ได้กด subscribe ช่อง tvmunk วาไรตี้ฝากกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
คือแต่ก่อนอะที่บ้านไอ้เลี้ยงกระต่ายเริ่มจากสองตัวก่อน
อืม
แม่ซื้อมาคนขายบอกว่าเป็นตัวผู้ทั้งคู่สามเดือนผ่านไปจากสองตัวก็กลายเป็นสิบสอง ก็ไม่เก็ตว่าตัวผู้ทั้งคู่ยังไงวะพอสิบสองก็กลายเป็นยี่สิบสี่
เออ
คือต้องเข้าใจว่ากระต่ายอะเป็นสัตว์ที่อยู่ล่างสุดของห่วงโซ่อาหารเลี้ยงปล่อยตรงนี้เลยที่ที่ที่ว่าเห็นแบบสนามหญ้าอะไรเงี้ยก็คือเลี้ยงปล่อยตรงนี้คือปล่อยเลย
อืม อ่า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  อืม
หนักสุดอะที่ที่เจออะก็คือพ่อเจอนกเขาแมว
อืม
คือมองมาจากหน้าต่างบ้านชั้นสองใช่ไหมออกมาตรงเสาไฟฟ้าก็เห็นแล้วว่ามันมันมีแบบตาแล้วก็เลยมองว่ามันคือตัวอะไรสักสักแป๊บนึงอะเหมือนเขากางปีกอะพ่อบอกตัวเท่านี้
อืม
กางปีกแล้วใหญ่ใหญ่เงี้ย มากินกระต่ายมาลอกกระต่ายจ้าก็คือเลิกไม่เลี้ยงเลยพอแล้วไม่เอาแล้วงูจากที่แบบเจอแค่แบบงูเขียวงูอะไรหลังๆเริ่มเจองูเห่า
อืม อืมอืม
เริ่มเจองูที่ตัวใหญ่ขึ้นก็เลยโอเคเลิกเลี้ยงเถอะ
คือเรียก
ไม่ไหวแล้ว
เรียกว่าเรียกเพื่อน
เออมันเรียกเพื่อนอะไม่ไหวไม่เลี้ยงดีกว่า
อ่ะเราจะไปแล้วเราลืมอะไร
ก็เลยเลิก ลืมหน้ากาก
อ่ะไปเอาหน้ากากก่อน
ป่ะ ถึงแล้วค่ายมวยที่ไอ้ต่อยประจำนะคะทุกคนปกติคนน้อยคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เวลา มาถึงใช่ป่ะโอเคลงทะเบียนอะไรเสร็จแล้วอะไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ยืดแล้วก็เนี่ยแล้วก็แบบวอร์ม
อ่า
ซึ่งไอซ์จะเป็นเด็กนักเรียนนิสัยไม่ดีที่ชอบ skip การวอร์ม
ไม่ชอบวอร์ม
<laughs> เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีใครอยู่แถวแถวนี้ก็ มาเรียนกันได้ค่ะ
ได้
รับประกันความสนุก <laughs>
สาวๆเยอะแล้วก็หนุ่มๆหล่อๆเพียบ
เฮ้ยพูดจริงๆป่ะ ใช่คือผู้หญิงสวยเยอะมากคือเป็นแบบสายออกกำลังอ่ะแล้วก็ผู้ชายก็คือแบบ
อืม
สายออกกำลังที่แบบว่าบูบูหน่อยอะไรเงี้ยบางบางคนเดินแบบว่าใส่สแลกเสื้อเชิ้ตมาแต่เราก็มาแบบต่อยมวยอ่ะมันรู้สึกคูลที่นึกออกว่ามันแบบ
อืม
ไม่เหนื่อย ธรรมดามากเฉยๆเพิ่งแบบเพิ่งยกแรกก็คือ ไม่ค่อยรู้สึกอะไร ที่แบบหายใจแรงเพราะว่า อากาศมันร้อน
ต่อยกันเปล่า นายอ่ะต่อยกันแล้วเปล่า
ทำไมครับพี่ตรง ตรงดีกว่าคุณตรงเยอะ
ต่อยกันแล้วเปล่าต่อยกันแล้วเปล่าต่อยกันเปล่าต่อยเปล่า
เราเราเราไม่น่าพูดเลยจริงๆ
ต่อยเปล่า มาดิมาดิเอ้ยเออ
อ่าเล่าให้ฟังหน่อยว่าไอซ์ตอนเด็กๆเป็นไง
โห
เป็นแบบ
ตอนเด็กๆเหรอ เมื่อก่อนเนี้ยอยู่บ้านตากับยายจำได้ว่าตอนที่อยู่บ้านยายอ่ะ คนเยอะมาก เพราะบ้านยายก็คือเป็นบ้านที่คนเยอะ แล้วก็ยายมีลูกหกคนใช่ไหม
อืม
เกือบจะทุกคนเลยอ่ะ อยู่ที่บ้านหลังนั้นอ่ะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นบ้านที่แบบวุ่นวายมาก เสียงดัง เวลากินอะไร เวลาทำอะไรไปไหนทีก็คือจะแบบเข้าใจบ้านคนจีนคนเยอะๆไหมพี่วัด
อืมอืม
เออเป็นอย่างนั้นเลยอ่ะ
อ๋อแล้วคนจีนเหรอเราอ่ะ
อ่า ใช่ไอ้ลูกครึ่งจีนห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะไอ้อะแต่ว่าพูดภาษาจีนไม่ได้
อ่า
ยายก็พูดไม่ได้ ตากับยายก็คือเป็นจีนแท้ๆที่แบบว่าพ่อแม่เขาก็เป็นคนจีน แล้วย้ายมาอยู่ไทยอย่างเงี้ย แล้วก็เจอกันแต่งงานกันประมาณป สี่ถ้าไอ้จำไม่ผิดอ่ะก็ย้ายมาอยู่หลังนี้หมู่บ้านนี้ ตอนแรกก็คือมีไอซ์มีอิงมีพ่อแล้วก็มีแม่ ตั้งแต่ช่วงเรียนมหาลัยและไอซ์ก็จะย้ายไปอยู่หอที่นครปฐมเรียนมัณฑนศิลป์ศิลปากรเอ่อเอกประยุกต์ศิลป์ซึ่งเอกของไอซ์อ่ะตึกคณะจริงๆอะอยู่ที่กรุงเทพนะ แต่ว่าเอกของไอซ์อ่ะจะเรียนที่นครปฐมทั้งสี่ปีเลย เรียนจบทำงานได้แค่ นั่นอ่ะห้าหกเดือนก็ไปอยู่อเมริกา อยู่อเมริกาสองปีกลับมาอยู่ไทยได้อีกมันสามสี่เดือนก็ไปอยู่สวีเดน
เราตอนเรารู้จักกันตอนนั้น
เพิ่งกลับมาจากอเมริกา
อ๋อเรารู้จักกันหลังอเมริกาเหรอเนี่ย
ใช่คือตอนแรกเลยอะพี่วัดตอนที่มีอะไรนะ Crazy Taxi อ่ะ
อ่า
ตอนนั้นอ่ะ ก่อนไปอเมริกา แต่ว่าก่อนไปแค่ประมาณเดือนเดียวเองหลัง
อ่า ตอนนั้นเคซีซีเรายังไม่รู้จักกันเลย
ยังไม่รู้จักกันเลย น่าจะไอตรงละมั้งชวนไปถ่ายอะไรอ่ะก็ไป หลังจากถ่าย อันนั้นได้แค่ประมาณเดือนเดียวก็ไปอยู่อเมริกาแล้ว
อืม
อยู่อเมริกาได้สองปี แล้วก็กลับมาถ่ายอ่า Board Game Night
อืม
พอถ่าย Board Game Night ได้แค่ไม่นานเองเนาะแล้วไอก็ไปอยู่สวีเดน
อืม
ไอไปอยู่สวีเดนประมาณครึ่งปีค่ะ แล้วก็กลับมาอยู่ที่นี่
อืม
แล้วกลับมาอยู่ที่นี่ก็ ไม่ค่อยได้อยู่บ้านอีกอะเพราะว่าพอได้งานแถวแถวสีลมสาทร ก็เลยย้ายไปอยู่คอนโดที่นู่นเพราะว่ามันเดินทางง่ายกว่าใกล้กว่า ก็เลยไม่ค่อยได้อยู่บ้านนี้แล้วบ้านนี้ก็จะมีอ่าช่วงนั้นก็จะมีมีอิงมีแม่แล้วก็มีพ่อ
ใน tvmunk อ่ะรู้จักใครมาก่อนบ้าง
อืม ไอ้รู้จักไอ้แจนซึ่งไอ้แจนสนิทกับไอ้เป้ยตรง
อืม อืม
พอสนิทกับเป้ยตรงปุ๊บเป้ยตรงไปงานที่คณะบ่อยอะไรเงี้ยพอรู้จักแล้วเล่นถ่ายด้วยกันบ่อยๆมันก็เลยเหมือนกับแบบรู้จักกันไปเลยแล้วก็อีกคนนึงที่รู้จักก็คือคัง
อืม
เพราะว่าไอ้คังอ่ะตอน Crazy Taxi อ่ะมันเป็นคนมาแกล้ง
อืม
คือเหมือนที่เราร้องเพลงแล้วมีคนมาแกล้งใช่ไหมไอ้คังเป็นคนเอามาแกล้งแล้วไอ้จำได้เลยว่ามันเอาลูกโป่งมาบีบแบบเอียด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 อย่างเงี้ยใส่หน้าไอ้เราไอ้ไม่ชอบกูไม่ชอบลูกโป่ง
อืม อ่า อืม
ไม่ได้กลัวเท่าหนอนนะแต่แบบไม่ชอบเลยเสียงมันเอียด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 อะเป็นไหม แบบแบบมันจะแตกก็ไม่แตกสักทีจะมึงจะทำให้มันแตกไหมเออมันจะแบบอ่ะถ้ามึงจะทำให้มันแตกมึงก็บีบให้มันแตกเลยนั่นแหละ
เรียกเสียวขัดฟัน คิดว่าในแกงแกงพวกเราสนิทกับใครมากที่สุด
ถ้าสนิทกับใครมากที่สุดเหรอเอาจริงตอนนี้สนิทกับพี่มิวมากสุดเลยนะ <laughs> เพราะว่าคุยกับพี่มิวบ่อย
<laughs> อ่า
ถ้าไม่นับพี่มิวแล้วถ้าสบายใจคุยด้วยที่สุดนะน่าก็จะน่าจะเป็นไอ้คัง
อืม
อืมว่าเวลามีเรื่องอะไรมีอะไรอย่างเงี้ยก็ไปคุยกับไอ้คัง
อืม
ตอน
จีบแล้วบ้างไหมครั้งอ่ะ
อุ้ยพูดได้เหรอคุณพี่
พูดได้ โอ้โห
พูดได้ไหมพี่จี้ <laughs> มันก็ไม่ถึงกับจีบหรอกแต่เหมือนกับว่านะตอนนั้นน่ะรู้จักกันผ่านไอ้ตรง Crazy Taxi ใช่ไหมมันก็ add มาคุยอะไรอย่างเงี้ยไอ้ก็บอกคังว่าเฮ้ยแป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวจะไปอเมริกาแล้ว
อืม
เป็นเพื่อนกันดีกว่า
อืม
คุยเป็นเพื่อนกันเถอะอะไรเงี้ย
อืม
เพราะเราคืออาจารย์ปุ้ย Save
มันต้องเป็นคำที่ยิ่งใหญ่
your love
หรือ ภาษาไทยว่าช่วยชีวิตรักคุณ
Save your love อีเชี่ย
มันต้องเป็นจังหวะนี้มันต้องเป็นจังหวะนี้
มันต้องแบบนี้เออต้องแบบนี้
วันนี้ทำอะไรครับ
ทำทุกอย่างอีดอก มาถ่ายรายการให้คุณฟุยครับ
This speech is my recital. I think it's very vital to rock around. That's right, on time. And trick, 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 trick. We go.
แล้วไว้แล้วคุณทำทำตำแหน่งอะไรอ่ะ
เมื่อกี้เป็นนัก cast เกมอยู่ดีเขาเรียกเข้าไปกำกับ
เออ เออ
ก็พุ่มกับครับ
ปกติคุณทำอะไร ชีวิตคุณทำอะไรปกติ
ทำ casting ครับ แล้วก็นักแสดงครับเออ
เออ เออ
เออกำกับก็ได้ เออ
เออ ช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อน
ใช่เพื่อนใช่เพื่อน เพราะว่าเพื่อนเตรียมมาแค่บท
อืม อืม
เดี๋ยวล็อตต่อไปมีซิดไม่มีบท
มีสิไม่มีบท
เมื่อกี้มีบทไม่มีซิด
เออ
Five hours later.
สภาพไม่ไหวแล้วแม่
เมื่อเช้ายัง alert อยู่เลย
จ้างกูเป็นผู้กำกับนะอีดอก
มันหลายตำแหน่งเกิน
เจอนักแสดงมือใหม่
มือไม่
เออร่วมกับก็เหนื่อย
ต้องปั้นน้องให้เป็นดาวน้องมาจากดินดินแบบโคลน
อืม อืม
การจะล้างอะไรบางอย่างยาก จะจะใต้ตมขึ้นไปเป็นดาวยากนะเล่นดีมากหนู Very good การแสดงหนูอ่ะพี่ไม่เคยเจอใครเล่นดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
เล่นดีขนาดนี้มาก่อนเลย คราวหน้าเจอกันงานหน้าเนาะเอออย่าพี่แบบเช็คคิวเรื่อยๆเออ
โอเคค่ะ จริงเหรอคะแล้วแบบหนูต้องแบบไปเรียนการแสดงอะไรเพิ่มไหมคะ
ไม่ต้องแล้ว
อุ้ยอุ้ยตื่นเต้นนี่หนูก็ซ้อมมาทั้งคืนเลย
<laughs> เก่งมาก <laughs> Very good
พอไหมคะ
เก่งมากเก่งมากเดี๋ยวพี่ปากต่อปากให้อ่า
หนูฝากพี่ด้วยนะคะพี่อยากเป็นผู้จัดการหนูพี่บอกหนูได้เลย
ได้ได้ได้ ได้ได้ต้องเอามันมา
แล้วตอนนี้ชีวิตปกติเป็นไงบ้างทั่วทั่วไป
อืมโอเคนะหมายถึงว่างานก็ไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้ที่ไอซ์จะโฟกัสอยากจะแบบถีบตัวเองขึ้นมาอีกนิดนึงคือเรื่องของพวกแบบพวกการลงทุนสินทรัพย์ของตัวเองจริงๆไอซ์รู้สึกว่าไอซ์อะมา
อืม
concern เรื่องพวกนี้ช้าไปด้วยซ้ำนะ
อืม
ไอซ์สามสิบแล้วไอซ์เพิ่งจะมาแบบรู้สึกว่าไอซ์จะเริ่มจริงจังกับมัน
อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่าไอซ์ไอซ์ไปเริ่มจริงจังกับมันซะตั้งแต่แบบยี่สิบต้นๆหรืออะไรอย่างเงี้ย ป่านนี้ก็คงแบบว่ามีความมั่นคงแล้วในระดับหนึ่งตอนนี้เพิ่งจะมาเริ่มให้ความสำคัญกับมันซึ่งมัน late ไปหน่อยนึง
อืม
ช่วงนี้ก็เลยแบบเวลาว่างก็มักจะแบบจมอยู่ไอ้เรื่องพวกนี้เยอะหน่อย
ก็ก่อนนั้นไปโฟกัสเรื่องอะไร
ก็มีแต่ผู้ชาย จะไปไหนก็ทำอะไรก็โทรหาผู้ชายก่อนเธอวันนี้เราว่างยังไงไหมอ๋อเธอไม่ว่างเหรอโอเคงั้นเราไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยแต่ถ้าผู้ชายว่างก็โอเคงั้นเราไปทำอย่างอื่น
เราไปอเมริกาแล้วใจแตกจริงปะ
อุ๊ยมันก็ไม่ถึงกับใจแตก <laughs> พี่วัดเราอะอยู่ในครอบครัวคนจีนใช่ไหมแม่เป็นคนเรียบร้อยแม่เป็นคนไม่ชอบเที่ยวไอก็จะโตมาแบบที่ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวกับเพื่อนจะไปดูหนังจะไปเที่ยวห้างกับเพื่อนสักทีตอนเรียนมัธยมอะไรเงี้ยยากมาก
อืม
ไปทะเลกับเพื่อนทีนึงเนี่ยโหต้องแบบแม่คะไอจะไปทะเลกับเพื่อนคนนี้คนนี้นะคะแม่ไม่ต้องห่วงนะมันอย่างนี้โอ้โหแต่ล่อมนานมากกว่าจะได้ไปพอได้ไปอยู่อเมริกาก็เหมือนกับแบบเราไปใช้ชีวิตของตัวเองเต็มที่คือเราต้องเป็นคนจัดการตัวเองทั้งหมดทุกอย่างตั้งแต่เรื่องเงินเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องของใช้เรื่องที่อยู่เรื่องการทำงาน manage เวลาต้องทำเองหมดทุกอย่างเลยคือมันไม่ถึงกับใจแตกหรอกพี่วัดมันก็เที่ยวมากขึ้นไหมใช่แต่ว่า มันก็เป็นการเที่ยวแบบที่เราต้องรับผิดชอบตัวเองขึ้นไปด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ใช้คำว่าใจแตกไหมก็ไม่ได้ แต่ก็เที่ยวเยอะอยู่
อ่ะแล้วมีแฟนไหมอะไปที่อเมริกามีแฟนปะ
มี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 ให้พูดจริงๆก็คือเกือบแล้วนะเกือบแต่งแล้วนะ
เฮ้ย
คนเนี้ยเป็นแฟนที่ดีที่สุดที่เคยมีมาเลยถึงทุกวันนี้ก็ยังก็ยังไม่เคยมีใครมาแบบเทียบความดีเขาได้จริงๆไม่เคยทะเลาะกันเลยคบกันมาเกือบสองปีอะ เข้าใจกันไปหมดทุกอย่างอะไรเงี้ยไอ้ไม่ต้องพูดเขาไม่ต้องพูดก็คือเข้าใจกันอะไรเงี้ยมันก็ด้วยหลายๆเหตุผลนะเนาะถามว่าเกือบจะแต่งไหมก็เกือบนะแต่มันเป็นเกือบในแบบที่ยังอยากคบกันนะพี่วัดยังอยากอยู่ด้วยกันแต่ถ้าหากว่าอยากจะแต่งงานกันเลยนะตอนนั้นไหมอ่ะ มันก็ยังไม่อยากแต่งเป็นไฟบังคับว่าถ้าไออยากจะอยู่ที่อเมริกาต่อวีซ่าไอจะหมดแล้ว
อืม
ถ้าไม่ถ้าไม่เรียนต่อแบบเป็นนักเรียนก็ต้องแต่งงาน
อืมได้กรีนการ์ด
ถ้าไม่อย่างนั้นก็คือโดดวีซ่าไปเลยงานที่ไอจะสามารถทำได้เนี่ยไออย่างมากสุดก็พนักงานเสิร์ฟตามร้านอาหารต้องตามร้านอาหารไทยด้วยนะ
อืม
เพราะว่าเจ้าของเป็นคนไทยคุยกันได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
เมื่อไอรู้สึกว่าไอไม่อยากทำงานอยู่แค่นั้นถามว่าถ้าจะให้เรียนต่อนะตอนนั้นน่ะไหวไหมอ่ะพูดจริงๆก็คือเรื่องการเงินยังไม่ไหว ถามว่ายังคิดถึงไหมอ่ะก็ยังคิดถึงนะแต่ว่ามันไม่ใช่คิดถึงแบบที่แบบอยากกลับไปหาหรืออะไรอย่างนี้แล้วอะคือมันเป็นความคิดถึงแบบเป็นความหวังดี
อืม
ว่าอยากให้เขาแบบอยากให้เขามีชีวิตที่ดีอยากให้เขาเจอแต่อะไรดีๆอยากให้เขาเจอคนดีๆอยากให้เขามีแฟนที่ดีมีครอบครัวที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเป็นความเป็นความหวังดีแบบเพื่อนแล้วก็คนที่เคยมีความทรงจำดีๆด้วยกันมากกว่า
อืม เขา
อืม
ถ้าสมมติว่าคลิปนี้มันส่งไปถึงเขาได้อยากพูดอะไรกับเขา
But I I wish you the best. You are still the best boyfriend I've ever had, and I hope you find someone who fit you best, and she'll be the best girlfriend you can ever have, and she can be the best mother for your child. And I wish your family, I hope your family will healthy, happy, joy. I still miss them though. And keep in touch. <laughs>
มันหิวอะเนาะตากล้องเนาะ ตอนอาหารเต็มๆไม่ถ่ายลืม
เป็นคนทำอะไรช้าจริงแต่ว่าเป็นคนรอบคอบเวลาแบบเออคิดนู่นคิดนี่อะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบ
อย่าพูดคำว่าเล่าคอให้ได้ยิน
ถามจริงนะอันนี้อันนี้ซีเรียสเรื่องความสัมพันธ์เราเป็นยังไงบ้างหรือก็เหมือนเดิม